เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Arena Breakout นะครับ ในโหมด Operator โดยเราก็จะเอาปืน UMP สี่สิบห้า ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาแม็กกระสุนไปด้วย ส่วนกระสุนทองเราจะเก็บในกล่องเซฟของเรานะฮะ เผื่อว่าได้ปืน เอส เค เอส หรือว่าได้ปืนโมซินมาเราจะได้ใช้กระสุนทองอันนี้ไว้ยิงคนต่อได้นะฮะ เราก็จะเอายาไปสักสองอัน แล้วก็เอาที่พันแผลไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเอาเป็นยาแก้ปวดด้วย เผื่อว่ามีแขนขาเป็นแบบแขนขาหักที่มันเป็นสีดำๆอะฮะ มันจะได้แบบรักษาชั่วคราวได้ เราก็จะไปในโหมดฟาร์ม โหมดฟาร์มแบบปกตินะครับ ก็จะเป็นตัวโล่งๆอย่างนี้เลย โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเก็บกระสุนออกก่อนดีกว่า ไปแบบตัวโล่งๆอย่างนี้แทนดีกว่า โอเค ลุยตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของมุมล่างบนซ้ายนะของแผนที่ ก็เดี๋ยวเราบุกเข้าไปในส่วนของทางโรงงานด้านหน้าก่อนเลยนะฮะ ปกติมันก็จะบางทีมันจะมีคนมาเกิดบริเวณด้านหน้าเราทางนี้ด้วยนะฮะ ก็ให้คอยระวังไว้ด้วย บางทีเรามันเกิดพร้อมกันอย่างเงี้ยลองดักดูก่อน ดูเงียบๆนะฮะ หรือว่ามันอาจจะไม่มีคนมาเกิดก็ได้มั้งยังเงียบอยู่นะฮะ น่าจะไม่มีคนมาเกิดแล้ว เดี๋ยวเราบุกเข้าไปเลยดีกว่า เจ้าข้างในก็จะมีบอทปะปายนะครับ ก็เปิดประตูขึ้นไปเราขึ้นไปชั้นสองกัน อันนี้บอทแน่นอน ปิดประตูกันด้วยกัน ก็ได้ปืนลูกซองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวได้เป็นกระสุนบัคนะครับ อันนี้เอาไว้ยิงระยะไกลได้ เรียกว่ากระสุน buckshot กระสุนเขียวนะ เสียงปืน อันนี้น่าจะเป็นคนยิงกับบอทแล้วล่ะ นี่คน ลูกกระสุน buckshot ก็จะยิงระยะไกลได้นะฮะ แต่มันอาจจะ เบานิดนึงนะฮะ กระสุนหมด เป็นเป็นปืนกลแทน ค่อยๆเคาะไปนะ เรียบร้อย ล่วงไปสอง โอเค เดี๋ยวเราก็เตรียมกระสุนใส่แม็กไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ เผื่อมีเพิ่มเติมอีก ว่าคนที่เข้ามาเล่นเนี่ย มันสูงสุดมันจะได้สี่คนนะครับ ในหนึ่ง squad แต่เหมือน squad นี้อาจจะมีแค่สองก็เป็นได้ โอเค เราเตรียมแม็กให้ครบ ทุกแม็กที่เรามีก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะมีบอทนะ บอทตัวนี้บางทีมันจะมีเป็นปืน scope นะฮะ จะเป็น Mosin หรือเป็น เอส เค เอส แต่ว่ากรณีนี้ไม่มี scope นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไป loot ตัว player ที่เราเพิ่งฆ่าไปนะครับ พวกนี้เหมือนจะเข้ามาแบบไม่ค่อยพกของมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็หมวกดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็จะมีเกราะด้วย มีแค่อูซี่นะครับ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ ได้ยาเพิ่มนะฮะ ก็เอามาใช้ได้โอเคเลย แต่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนเป็น เอ็ม พี สามสิบสอง ปืนนั้นนะฮะ เราก็จะยังใช้ตัว ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า ก่อน เพราะว่ากระสุนเราเอามาเตรียมไว้เยอะนะฮะ แล้วก็มีตัวเอาไว้ ทำแผลเวลาที่เราแบบแขนขาดำด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปสักอันหนึ่ง ก็เดี๋ยว drop First Aid ทิ้งก่อน แล้วก็เอานี้มาอันหนึ่งนะฮะ เผื่อไปเจอใครแล้วแบบโดนยิงมาแขนขาดำอย่างเงี้ยจะได้ใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ เหมือนจะเกิดการยิงกันบริเวณตรง โมเทลนะฮะ ก็เดี๋ยวเรา ค่อยๆไป ข้างฝั่งซ้ายยังยังเงียบอยู่นะฮะ ฝั่งขวาก็เงียบ เดี๋ยวเรามาเช็คฝั่งซ้ายดูก่อน โอ้นั้นมีคนมีคนมีคน เราดูสถานการณ์สักครู่นะฮะ มีเสียงยิงปืนแล้ว เหมือนจะเป็น player นะครับ ชุดแบบนี้ไม่น่าใช่ bot แล้ว โอเค เดี๋ยวใช้เป็น buckshot ยิงนะฮะ ระยะไกล โอ้โห สี่นัดนะฮะ กว่าจะร่วง เหมือนจะยังมีอีกตัวหนึ่งนะฮะกำลังยิงกับ bot อยู่ แต่ว่ากำแพงคอนกรีตมันบังอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งข้ามไปฝั่งนู้น นัดเดียวยังไม่ร่วง นี่ทะลุพุ่มไม้ เอาอีก เรียบร้อย เรียบร้อยครับ หมดพอดีกระสุนลูกซอง กระสุนลูกซองหมดแล้วก็ทิ้งลูกซองไปเลยนะฮะ ไม่มีกระสุนเพิ่มแล้ว เราใช้ ยู เอ็ม พี จัดการกับบอทตัวนี้ก่อนนะฮะ จะได้รูทได้ อันนี้ก็มาแบบไม่ค่อยพกอะไรมาเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเอา เอ เค ไปใช้ก่อน แล้วก็ เหมือนไม่พกกระสุนมาเลยฮะ เดี๋ยวเราลองดูอีกตัวนะ เผื่อจะมีปืนที่มันมีกระสุนพกติดมาด้วย อันนี้ก็เป็น เอ เค เล็กนะฮะ เดี๋ยวเราเอากระเป๋าเข้าไปใช้ เดี๋ยวเราเก็บยา เก็บยาสีฟ้ามันจะดีกว่าสีแดงนะครับ สีฟ้าเหมือนมันจะออกฤทธิ์มากกว่าสีแดง ราคาก็จะต่างกันเยอะอยู่ เอ เค อันนี้เรามีอยู่ครึ่งแม็กนะฮะ เราไม่มีกระสุนเพิ่มเติมซะด้วย แต่ว่า ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า เรายังมีกระสุนเต็มอยู่นะฮะ เรามีกระสุนสำรองมาด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดู ไหนๆก็มาตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงนาชั้นสองมันจะมีตัวเซฟอยู่ บอทแถวนี้มันดูเงียบผิดปกตินะ น่าจะโดน คนเก็บไปหมดละ ตัวเซฟนะฮะ มันก็จะ ดังอย่างนี้เลยเวลาเราทำนะฮะ แบบเวลาเราจะเปิด มันจะใช้เวลามา ยี่สิบ วิ มันจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอมันเลย ก็ต้องคอยเฝ้านะฮะ ถ้ามันมีบอทแถวๆนี้ บอทมันก็จะ วิ่งมาที่เรานะครับ วิ่งมาที่เซฟ เหมือนมาป้องกันอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องคอยจัดการพวกบอทพวกนี้ด้วย เดี๋ยวเราเคลียร์กระเป๋าตัวนี้ก่อน ของเพียบ โอเค อันไหนที่มันไม่จำเป็นแล้วก็ทิ้งไปนะฮะ อันไหนมีค่าแล้วก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูที่เซฟกันนะฮะ เหมือนจะมีแค่เงินที่แบบน่าสนใจนะ เดี๋ยวไอตัวเครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็ไม่เก็บไป โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โมเทลนะฮะ ไปดูซิว่าจะมีอะไร มีคนหรือเปล่านะฮะ ยังเงียบๆอยู่ ตัวโมเทลนี่มันเงียบมากเลยนะเนี่ย เงียบผิดปกติ โอเค เราไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวของร่วงหมดนะฮะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้ สุดเลยอะ โอเค ปืนนี้ดีกว่านะ เราจะทิ้ง เอ เค เพื่อมาเอาปืนโมซินนะครับ ก็เป็นโมซินที่มีลำกล้องด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอากระสุนไปก่อน โอเค ไม่มีอะไรละ ก็เดี๋ยวเราตาม ตามเสียงกระสุนไปนะฮะ เพื่อไปเก็บ player ที่กำลังยิงพวก bot อยู่ มันน่าจะเป็น bot กำลังยิงกันดูเดือดเลยข้างหน้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านหลัง อ่ะ bot บนหลังคาร่วงไปแล้ว พลาดหนึ่งนัด เต็มเต็มหัวครับผม มีอีกตัวนึง เรียบร้อย สองตัว คอยระวังรอบๆไว้ก่อนนะฮะ เผื่อมีคนมาแจม โอเค ข้างซ้ายนี้เหมือนจะโล่งแล้ว เดี๋ยวเรารีบเข้าไปรูทตัวที่เรายิงไปสองตัวนี้ก่อนนะฮะ มีอูซี่กับ เอส เค เอส นะฮะ ดูไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ โหมันเก็บอะไรมาวะเนี่ย เต็มชุดเลย โอเค จะเป็นกระสุนอูซี่แชมพู สบู่ โอ้โห พร้อมอาบน้ำเลยแหละ น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งว่าจะมีอะไรบ้าง ลูกซองกับอูซี่นะฮะ เดี๋ยวเราเก็บปืนสั้นมาใช้ไปพลางๆก่อน เอาอาหารไปด้วย ก็เลนส์กล้อง อันนี้เผื่อเอาไว้ใช้ตอนซื้อของอะไรนะฮะ บางทีมันก็จะมีแบบจะเป็นต้องใช้เลนส์กล้องด้วย ก็ เก็บแมกกาซีนปืนสั้นไปสองอัน เดี๋ยวเรา ลองขึ้นไปดูก่อนว่าข้างบนนี้มันจะมีของมีอะไรหรือเปล่านะฮะ มันเป็นจุดอีกจุดจุดหนึ่งที่มันสามารถดักคนได้เหมือนกันนะฮะ ถ้าเรามีแบบปืนที่มี scope แบบตอนนี้ที่เรามี Mosin นะฮะ บางทีแบบ พื้นที่โล่งๆเงี้ยก็จะมีคนวิ่งมาก็จะดักยิงได้เลย เดี๋ยวเรารอสักครู่นะฮะ เผื่อว่าจะมีเสียงยิงกันของ player กับ bot นะฮะ เหมือนจะยังโล่งอยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำภารกิจตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นภารกิจที่ว่าให้ไปเอาจดหมายบริเวณที่มันเป็นเครื่องหมายตกใจนะนะฮะ ก็เรา mark ไว้แล้วเดี๋ยวเราวิ่งไปกัน ประมาณเกือบเกือบสองร้อยเมตรอยู่ โดยปกติตรงบริเวณนี้ก็จะมีบอทอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะฮะ แต่ว่าดูเหมือนเสียงมันจะเงียบแปลกๆ จริงๆมันควรจะเจอบอทนะตรงเนี้ย อาจจะมีคนมาเก็บบอทไปแล้วก็ได้นะฮะ ก็ต้องระวังไว้ด้วย เนี่ย เงียบมากเลย โอเค นี่มีบอทตัวหนึ่ง โอเค แสดงว่า ยังไม่มีคนมาเก็บนะฮะ ยังไม่มีคนมาเก็บบอท ถือว่าเป็นข่าวดี จัดการไปก่อนเลย เดี๋ยวมันยิงเรา มัน เลือดไหล โอเค เราเก็บจดหมายไปแล้ว เดี๋ยวเรารีบ ออกไปเลยดีกว่า จะได้จบภารกิจนี้นะฮะ แล้วก็ ปลอดภัยไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวของที่เก็บมาจะร่วงหมดนะฮะ เราเข้ามาแค่ ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า กับแมกกาซูนนะ แต่ตอนนี้เราได้ตัวโมซินที่มี ตัวลำกล้องมาด้วย ก็ถือว่ากำไรแล้วฮะ เพราะเดี๋ยว พอเราออกไปแล้วก็จะเหลือ เดี๋ยวเราจะเอาพวก ปืน ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า ออก แล้วเราก็ใช้เป็นตัวโมซิน แล้วเราก็จะเอาตัวกระสุนทองมาใส่ตัวกล่องเซฟ เวลาเราไปแบบไปเล่นด้านนอก ไปเล่นด่านอื่น หรือว่า เข้ามาอีกทีนึงเนี่ย ก็จะใช้กระสุนทอง มันก็จะแบบเจอพวกเกาะหนาๆ เกาะใหญ่ๆ หมวกสาม หมวกสี่อย่างเงี้ย เจอกระสุนทองก็คือล่วงได้หมดเลย ก็เราจะเน้นแบบเข้ามาแบบ low cost เข้ามาแบบถูกๆ แล้วก็ออกไปแบบแพงๆนะฮะ ก็ค่อยๆลงทุน โอเค เดี๋ยวเรารอออกครับ สิบวิ เรียบร้อย ครั้งนี้เราออกไปด้วยของมูลค่าประมาณ แสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ